งานติดตั้งชุดบันไดไฟฟ้านะครับ สำหรับ Hyundai Staria นะครับผม ออกแบบมาเป็นพิเศษ รุ่นนี้นี่แผ่นใหญ่เหยียบได้เต็มเท้านะครับ แข็งแรง สำหรับรถรุ่นนี้นี่เวลาขึ้นลงจะได้ง่ายนะครับเพราะว่าบันไดรุ่นนี้เนี่ยของเดิมรถสูงมากนะครับ เราทำให้ทั้งบานคู่หน้าและคู่หลังนะครับ มาดูของบานคู่หน้านะครับตรงนี้นะครับ ที่สำคัญนะครับ เราออกแบบมา นี่นะครับ จากข้างรถออกมาเนี่ยยื่นออกมาขั้นต่ำ23 เซนติเมตรนะครับผมทำให้เหยียบได้เต็มเท้า ไม่ต้องตะแคงลงนะครับผม พอพับเก็บนะครับรุ่นนี้บางเป็นพิเศษรถไม่ต่ำมากนะครับเก็บงานเรียบร้อยนะครับ มาดูงานอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ของด้านซ้ายนะครับงานติดตั้งบันไดไฟฟ้า Hyundai Staria นะครับ นี่นะ อุปกรณ์ตรงรุ่นนะครับผมสั่งผลิตขึ้นมาโดยเฉพาะรับน้ำหนักได้เยอะเหยียบแล้วไม่ย้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ ดูด้านข้างนะครับเวลาออกมาแล้วเนี่ยบันไดยื่นมาประมาณ 23 เซนติเมตรนะครับทำให้เหยียบได้เต็มเท้าเวลาขึ้นและลงนะครับ จะได้ไม่ต้องตะแคงเท้าทั้งขึ้นและลงนะครับผม ใช้งานสะดวกสบายนี่ของบานคู่หน้านะครับ นะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ สนใจงานติดตั้งติดต่อได้ที่ P2B Auto นะครับ นี่ครับ